Z T V.
บริษัทสื่อสากลจำกัด ผู้จัดงานมหกรรมยานยนต์ จัดกิจกรรมรวมใจสานสายสัมพันธ์สื่อมวลชน Motor Expo ครั้งที่ สิบสี่ เพื่อกระชับสัมพันธ์และขอบคุณสื่อมวลชนที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสื่อสากลมาโดยตลอด บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเอง รอยยิ้มเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้กับทุกคน ถ่ายรูปแบบฉ่ำๆ พร้อมร่วมรุ้นรับของรางวัลมากมาย ปิดท้ายออกกำลังกายเบาๆกับ mini คอนเสิร์ตของนักร้องสาย entertain กิจกรรมรวมใจสานสายสัมพันธ์สื่อมวลชน Motor Expo ครั้งที่ สิบสี่ สร้างความสุขความประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทสื่อสากลจำกัดกับกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ